สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟินวันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตอนเย็นของประเทศฟินแลนด์ค่ะหิมะหนามากนะคะท่านผู้ชมดูค่ะนะคะเลยหัวเข่าต้อมเลยค่ะ <laughs> อันนี้พามาชมบรรยากาศจุดเทียนตอนค่ำนะคะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะคะแต่ก็เริ่มมืดแล้วเนาะเดี๋ยวต้อมขอวางตรงนี้ก่อนนะนี่ค่ะ <laughs> ไม่ค่อยสว่างเนาะมองไม่เห็นมองไม่เห็นสีแดงสักเท่าไหร่นะคะอืมแต่ว่าต้อมจะเอาไปห้อยตรงนู้นค่ะเดี๋ยวต้อมขอหันหันกล้องแล้วกันนะคะท่านผู้ชมจะต้อมจะเอาไปห้อยที่บ้านน้อยค่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้อมขออนุญาตหันกล้องนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าเราจะมาจุดเทียนกันนะคะวันนี้ด้านนี้ค่ะจ๊ะเอโอเคนะคะต้อมทำร่องไว้แล้วค่ะคือร่องที่จะเดินนะคะอันนี้นะคะท่านผู้ชมต้อมจะเอาไปห้อยบ้านน้อยค่ะเหมือนกับขอขอหันอีกนิดหน่อยนี่ <laughs> โอ้ยเนาะบรรยากาศบรรยากาศขอวางตรงตรงไหนดีท่านผู้ชมจะได้มองเห็นตรงนี้นะคะอันนี้ต้องขอวางไว้ด้านนี้ก่อนเนาะด้านนี้นะคะที่ประเทศฟินแลนด์นะคะท่านผู้ชมเอาช่วงฤดูฤดูหนาวฤดูหิมะจะชอบจุดเทียนกันนะคะอาจจะเป็นกุศโลบายให้ให้มีความความอบอุ่นและอีกอย่างมันก็มืดค่ะนะคะอีกอย่างมันก็มืดถ้าจุดเทียนเนี่ยมันก็จะให้แสงสว่างแล้วก็เป็นกุศโลบายเหมือนกับรู้สึกอบอุ่นขึ้นแล้วก็ที่สำคัญมันก็มืดอันนี้ต้องจุดเทียนแล้วนะเห็นไหมคะขอตั้งก่อนขอตั้งก่อนตั้งตรงไหนดีคะท่านผู้ชมจ๋ามองไม่ค่อยเห็นเนาะตอนนี้มันก็มีหิมะตกอยู่นะคะซึ่งเป็นหิมะแบบละอองฝนค่ะมันก็จะโปรยปลายก็หนาวนะคะท่านผู้ชมอุณหภูมิอยู่ที่อ่าต้อมออกมาก่อนที่จะออกมานะคะลบสี่ <laughs> ลบสี่นะคะแต่เมื่อเช้านี้ลบสองอันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะอุณหภูมิก็อ่าลบลงอีกนะคะอุณหภูมิจะแต่ละวันจะไม่แน่นอนนะคะท่านผู้ชมแต่วันนี้หิมะเยอะมาก ไม่ได้ลอยกระทงนะ <laughs> พาท่านผู้ชมมา มาเล่นไฟ ตั้งไว้ตรงไหนดีคะ ตั้งไว้ตรงไหน ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะ พอจะได้เห็นแสงเทียนนะคะ แต่ก็จะมีฝนลงมาบ้างนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า อันนี้ต้อมจะใส่อันใหญ่นะคะ ต้อมจะเอาใส่อันใหญ่ <laughs> จุดใกล้ๆค่ะ บรรยากาศมันมันสวยนะคะ ท่านผู้ชม มันสวย มันโรแมนติก มันเหมือนกับ อยู่อีกเมืองเมืองนึงอ่ะ เหมือนเมืองลับแลเลยอ่ะ แต่พออยู่ไปอยู่ไปตามกาลเวลา ฤดูนี้หายไปเมืองลับแลที่สวยงามที่ขาวสะอาด ก็หายไป <laughs> อันนี้เป็นจินตนาการของต้อมเองนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมจ๋า มันก็ยังไม่ติดดีนะคะ เราให้มัน ให้มันติดเทียนสักนิดแล้วมันก็จะขึ้นสูงสูง มันก็จะเปลวเทียนมันก็จะสูงขึ้นนะคะ มันจะดับก่อนไหมคะเนี่ย ตั้งตรงไหนเอ่ย ตั้งตรงนี้หน่อยนะคะ <laughs> ก็ยังมีเทียนเล็กๆเหลืออยู่นะคะ ท่านผู้ชม ยังมีเทียนเล็กๆเหลืออยู่ค่ะ เดี๋ยวต้อมจะเอาอันนี้ไปห้อยบ้านน้อยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋า นี่ค่ะ เป็นเทียนสีแดงนะคะ พอมืดๆแล้วมันก็จะมองเห็นเห็นชัดมากค่ะ เป็นดวงไฟสีแดงสวยงามค่ะ เล่นไฟกันค่ะท่านผู้ชมจ๋าเล่นไฟกันนะคะ อันนี้ก็อันเล็กๆค่ะ เดี๋ยวต้อมจะจุดนะคะ สนุกดี มันไม่มีสาระนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะคะ ท่านผู้ชม แต่เอาบรรยากาศตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นแล้วก็การจุดไฟท่ามกลางหิมะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ สวยงามโรแมนติกมากเลยค่ะ เหมือนต้อมถือไฟเลยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยไม่ร้อนนะคะ เพราะว่า มัน มันอันนิดเดียวค่ะ <laughs> เอาใส่ตรงไหนคะเอาวางตรงนี้ก็ได้มองเห็นไหมเนาะ มองเห็นไหมคะตรงนี้เนาะ มันจะเหมือนกับกับสวรรค์เลยอ่ะท่านผู้ชมจ๋า พูดแล้วก็อยากจะเล่น <laughs> วันนี้นะคะมันเป็นชุดไทยที่ มีปักนะคะถ้าไม่มีปักเนี่ยต้อมก็จะ <laughs> ลุยเล่นแต่นี่มันมัน ชุดนี้จะถนอมหน่อยนะคะก็เลยไม่กล้าที่จะลุยค่ะ เหมือนอยู่บนวิมานค่ะท่านผู้ชมจ๋าเป็นเมืองแก้วนะคะเมืองแก้วเมืองปราสาทแก้วนะคะ นึกภาพเอาเนาะนึกแล้วมันสบายใจแล้วมันมีความสุข แล้วก็มีดอกไม้แก้วโปรยปลาย สวยไหมคะ หิมะสวยมากๆเลยค่ะแล้วท่านผู้ชมจ๋าวันนี้นะคะ หิมะมันจะเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็สูงมากดูหลังคานะคะดูหลังคา หนามากเลยค่ะ ลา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  มันมีความสุขจ้ะท่านผู้ชมจ๋า <laughs> เสียงเจยแจ้วมาอีกแล้วพี่น้อง มาจอบมาส่อง ให้แน่สิแวเข้ามา วิถีไทยฟิน ยังคิดฮอดตลอดเวลา แฟนจ้าแฟนจ้า โปรดแวะมาเติมรักเติมฝัน วิถีไทยฟิน จากแดนดิน ถิ่นไทย มาอยู่ไกลถึงฟินแลนด์ดินแดนสวรรค์ เริ่มทำ ยูทูบ เพื่อเก็บเกี่ยวความทรงจำ ชีวิตวันวัน ช่างสุขสันต์นั่งเฝ้าหน้า จอ เบิดมือ เวียกบ่เฮ็ด งานบ่สร้าง <laughs> เพื่อนบ้านมอง มีแต่ยางเลาะบ้าน เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ บ้านใดขึ้นไหลสดสดก็ไปเฝ้าหน้าเวที ทุกวันเฮ็ดอยู่จังสี่จนผัวไล่หนีค่อยหนีช้ำใจ ยูทูบเบอร์บ่ได้เป็นก็ตามสร้าง แต่ว่ายูทูบเบอร์ ตำแหน่งนี้นะ ให้ของแชมป์ ผ่านกฎกะสร้างบ่ผ่านกะสร้างบ่อยากหัวซา เป็นได้แค่ยูทูบเบอร์ก็ช่างเถิดนาเฮ็ดแล้วสุขใจ เบิดมือเวียกบ่เฮ็ด งานบ่สร้าง มีแต่ย่างเลาะบ้าน เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ บ้านใดขึ้นไลฟ์สดสดก็ไปเฝ้าหน้าเวที ทุกวันเฮ็ดอยู่จังซี่จนผัวไล่หนีค่อยหนีช้ำใจ ยูทูบเบอร์บ่ได้เป็นก็ตามสร้าง แต่ว่ายูทูบเบอร์ ตำแหน่งนี้นะ ค่อยครองแชมป์ ผ่านกฎกะสร้างบ่ผ่านกะสร้างบ่อยากหัวซา เป็นได้แค่ยูทูบเบอร์ก็ช่างเถิดนาเห็นแล้วสุขใจ เป็นได้แค่ยูทูบเบอร์ทำไปเถิดนาถ้าใจมีแหง ขอบคุณค่ะ <laughs> มีความสุขค่ะมีความสุขขอแบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินค่ะ สวัสดีค่ะ ท่าไหว้นางสาวไทย <laughs> บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม เอาไฟกลับบ้าน <laughs>